สวัสดีครับ วิธีการย้ายชันโรงลงรังเลี้ยงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องสังเกตลักษณะของรวงรังของชันโรงก่อนนะครับว่าธรรมชาติของเขาวางไว้จุดไหนบ้างนะครับ เราต้องสังเกตหนึ่งดูไข่ไข่อ่อนนะครับ ไข่แก่ ดูลักษณะของถ้วยน้ำผึ้งแล้วก็ถ้วยเกสรนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดแล้วก็ตักในส่วนของไข่นะครับ ไปวางในรัง โดยวางให้เป็นตำแหน่งเดิมตามที่เขาอยู่นะครับ เรายกตักเสร็จก็นำไปวางในรังไว้โดยเรียงจากบนลงล่างนะครับ ให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ นี่นะครับเราตักไข่ อันนี้เป็นไก่ไข่แก่นะครับ เราตักไปวางนะครับ อันดับแรกวางในในกล่องด้านด้านหลังสุดนะครับ ตักไข่แก่ก่อน จากนั้นก็ตักในส่วนของไข่ชุดที่สองนะครับนำไปวางต่อจากชุดแรกที่ตักไปนะครับ โอเค ที่เราสังเกตนะครับ ก็เนี่ยไข่ของเขาเนี่ยจะมีตัวอ่อนที่เพิ่งออกจากไข่ใหม่ๆเกาะอยู่จำนวนมาก ก็คือตัวอ่อนที่ออกจากไข่ใหม่ๆนะครับ ก็ยังเกาะอยู่ยังไม่บินออกไปนะครับนี่เราก็ตักไข่แก่ออกออกมาใส่กล่องให้หมดนะครับ ทางนี้ประชากรของชันโรงเยอะนะครับ เป็นชันโรงพันธุ์ขนเงินนะครับ ต่อมาเมื่อเราตักไข่แก่เสร็จก็ตามด้วยไข่อ่อนนะครับ สังเกตไข่อ่อนเนี่ยสีก็จะออกสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ เราก็ตักพยายามให้เบาที่สุดนะครับ เบามือที่สุด เพื่อไม่ให้กระทบกับกับไข่อ่อนของเขานะครับ เพื่อให้ไข่เขาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เราก็ตักยกไปวางต่อจากชุดแรกนะครับ นี่ตัก นี่ครับ ตักเบาๆแล้วก็ยกไปวางนะครับ ให้นิ่มนวลที่สุดนะครับ ต่อมาเมื่อเราตักไข่ไข่แก่แล้วก็ต่อด้วยไข่อ่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะมีการตักในส่วนของพวกถ้วยน้ำหวานน้ำผึ้งของเขานะครับ เพื่อให้เขาเป็นอาหาร นี่นะครับ ก็เลือกดูไข่ที่สมบูรณ์นะครับ พยายามเก็บ ให้มากที่สุดรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้เขา ซ่อมแซมรังที่ย้ายไปเนี่ยน้อยที่สุดแล้วก็จะได้มีเวลาในการเก็บ เก็บน้ำหวานนะครับ ใช้เวลาในการซ่อมแซมรังให้น้อยที่สุดนะครับ งั้นเราก็เก็บรายละเอียดทั้งหมด ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เยอะที่สุดนะครับ ใส่รังให้เขา นะครับโอเคในส่วนของไข่อ่อนไข่แก่ก็เราก็วางจัดเรียงตามลำดับนะครับ ต่อมาในส่วนของน้ำผึ้งถ้วยน้ำผึ้งแล้วก็ ตัดถ้วยน้ำผึ้งให้เขาไปไว้ในส่วนของ บนสุดนะครับ ในจุดนี้ยังมีไข่ไข่อ่อนเหลืออยู่นะครับเราต้องตัดให้หมด เพื่อให้เขา ได้ออกมาเป็นตัวเต็มวัยนะครับ ไม่ให้สูญเสียประชากรของเขานะครับ นี่นะครับผึ้งบางชันโรงบางส่วนก็บินตาม ตามกลิ่นของไข่มาแล้วนะครับ ลงมาในรังแล้ว นี่นะครับโอ้เจอแล้วครับโอ้โหนี่นะครับเป็นนางพญาชันโรงรังนี้นะครับเราเจอแล้วนี่ตัว ตัวนางพญาเขานะครับเห็นไหมครับที่วิ่งเร็วๆอ่ะ ตัวใหญ่กว่าตัวอื่นๆนะครับโอ้โชคดีมากเลยครับเราเห็นตัว นางพญาของชันโรงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราตัด พยายามทำให้เบาที่สุดนะครับไม่ให้เขากระทบกระเทือนนะครับอ่าแล้วก็นำไปวางไว้ในไข่ไว้บนไข่เลยนะครับให้เขาให้นางพญาชันโรงเนี่ยได้ทำหน้าที่ของเขาต่อ วางไข่ต่อแล้วก็ดูแลรังนะครับนี่ โชคดีมากเลยครับได้เห็นตัว นางพญาชันโรงนะครับ เนี่ยอยู่ในในไข่นะครับเขาจะชอบซุกนะครับ เพราะเขาตกใจว่าเวลาเราไป ไปยกเขาเนี่ยเขาจะตกใจเขาจะซุกเข้าไปในไข่นะครับ นางพญาตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไข่ก็ถือว่าเยอะที่เขาวางไข่ไว้เนี่ยถือว่าเยอะอยู่ครับ นี่นะครับโอเคเราก็ตัดไข่ มาวางเรียงจน หมดนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของถ้วยน้ำหวานหรือว่าน้ำผึ้ง เราก็ตัดถ้วยน้ำผึ้งนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้วยน้ำผึ้งเนี่ย ของชันโรงนะครับเขาจะ เก็บไว้ในถ้วยถ้วยที่ทำด้วยขี้ชันนะครับขี้ชันหรือว่าจะเป็นยางไม้เขาจะเก็บมานะครับทำเป็นถ้วย แล้วก็เอาน้ำหวานที่เก็บมาได้จากต้นไม้เนี่ยเอาไปเก็บไว้ในถ้วย ที่ห่อด้วย ขี้ชันนะครับหรือว่ายางไม้ ทำให้น้ำหวานของชันโรงครับมีรสหวานอมเปรี้ยวนะครับเมื่อกี้เราก็ชิมดูแล้ว นะครับหวานอมเปรี้ยว รสชาติก็อยู่ที่ดอกไม้ที่เขาเก็บมานะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของดอกไม้ด้วย จะมีรสชาติหวานหรือว่าเปรี้ยวนะครับ ต่อมาเมื่อเราเก็บ เรายกถ้วยน้ำหวานไปวางให้เขาแล้วก็จะเป็นในส่วนของถ้วย เกสรนะครับ ก็คือเป็นถ้วยที่เขาเก็บละอองเกสรดอกไม้มาเก็บไว้ นะครับ แล้วก็ ตักไปให้เขาด้วยนี่นะครับ มุมนี้จะเป็นถ้วยของละอองเกสรดอกไม้นะครับ สีเหลืองสีส้มนะครับ ที่เห็นเนี่ยคือก็เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งของเขานะครับ ครับ ถามว่าน้ำหวานกับละอองเกสรเนี่ยเขาเก็บไว้ทำไมนะครับ ก็คือไว้เป็นอาหารนะครับ ให้กับตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนะครับ ช่วงที่ ที่แบบช่วงหน้าที่แบบไม่มีดอกไม้ไม่มีน้ำหวานเขาก็จะได้กิน อาหารเหมือนสำรองไว้ประมาณนี้นะครับ นี่เราเราก็จัดการใส่เข้าไปละ เกือบจะ ครบสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะใส่พวกขี้ชันให้เขาด้วย เวลาเขาจะได้ไว้ไว้อุดแบบทางเข้าทางออกของเขานะครับ พยายามใส่ให้เขาเยอะที่สุดให้สมบูรณ์กับ ของเก่าในธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่ จัดเรียงเข้าไป แล้วก็ตัวตัวก็เริ่มบินเข้ามาตอมแล้วนะครับ ตอนนี้ บินตามไข่บินตามนางพญามาแล้ว นี่ครับ ตัวเต็มวัยเยอะมากครับบิน ต่อไปนะครับ นี่เราก็ จัดการวางให้เขาแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ เรียกให้ตัวผึ้งงานนะครับ ที่บินอยู่ เข้ามาในรังให้หมดนะครับ หรือไม่ก็ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเข้ามาได้นะครับ นี่ นี่จะเป็นถ้วยของละอองเกสรนะครับ รังนี้ก็ เป็นชันโรงอายุประมาณสองปีนะครับ นี่ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ เอาพลาสติกใสนะครับ มาแปะมาปิดฝาไว้นะครับ นี่นะครับปิดไว้ ใช้พลาสติกใสนะครับ ปิด ปิดด้านบนนะครับ ก็ ปิดให้แนบสนิทกับกับกับไม้นะครับ ป้องกันเขาบินออกมาหลังจากนั้นก็ปิดฝารังนะครับ ปิดฝารังเสร็จ เราจะเห็นเราจะมีทางเข้าให้เขาเข้าอยู่ด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นก็พอปิดฝาเสร็จปุ๊บเราก็ นำรังนะครับไปวางตำแหน่งเดิม ที่เขาอยู่นะครับ เพื่อให้ผึ้ง ตัวชันโรงนะครับ ที่เหลือที่บินอยู่เข้าไปอยู่ในรังในกล่อง ซึ่งมีนางพญาเรียก หรือว่าเขาจะปล่อยกลิ่นออกมานะครับ เรียกให้ผึ้งงานเข้าไป นะครับ นี่นะครับก็รอให้ผึ้งงานเข้าจนครบแล้วก็ จนมืดนะครับตอนมืดก็จะเข้ามาในรังจนหมด หลังจากนั้นก็ พอเข้าหมดแล้วแล้วก็ยกรังมาดูแลต่อนะครับ เลือกสถานที่วางกล่องเนี่ยก็คือให้